Gul'dan versus Gul'dan.
โอ้ Rank 67เลย
Your soul shall be mine! I am your nightmare.
เราจะไม่เก็บ Implosion นะครับเพราะ fuck Implosion นะ bad card เขาน่าจะเป็นเรโนล็อกนะถ้าให้เดา ยิงเรโนล็อกเป็น deck ที่ดีมากเล่นติด top 10 ได้นะแบบเรโนมันพังมากถ้าจั่วได้ เมื่อวานเราเลิกที่180กว่านะ อีกอย่างต่อให้เราทิ้งไว้ที่70มันก็จะตรงมาแถว90อยู่
Why do you call?
Who knows what secrets will uncover?
Turn หน้าเราซูเปอร์อาร์กัสได้ อากัสและบึก
The end is coming!
What the fuck เด็กอะไรวะนี่
My shield for Argon! I knew it!
เด็กอะไรวะนั่น เด็กอะไรหน้าตาแปลกๆ ผมอยาก tap มากกว่าว่า turn หน้าเรา M ได้ ถ้าเราได้การ์ดดีๆเยอะเราก็ M
The breach!
ให้ได้การ์ด ให้มันโดนอะไรสักอย่างได้ แบบแต่ turn หน้า M มันก็ดีมากแหละพอโดน Faceless ปุ๊บเราก็ทำ combo ได้แล้ว นี่แหละจังหวะนี้แหละ ที่เราจะยิงแล้วมันออกสี่ เมื่อเรา tap เนี่ย เพราะว่าถ้าเราลงไอ้ นี่ไปคิวนี่มันก็ไม่คุ้มนะถ้าเกิดเขาจะโดน Hellfire ถ้าเกิดว่าเขาจะไล่ Hellfire เราชนะไหมเนี่ย เรามี4 5 6 7 8 9 10 18เราที่ไม่พอขาดที่นึง เอ้ยเราพออยู่นี่วะ โอเค ทำไงถึงดวงดีไม่รู้นะ ถ้ารู้ทำไปแล้ว
You win this time.
โอ้ time's up let's do this
Gul'dan versus Gul'dan.
โอ้เราเจอคนเดิม เขาน่าจะระวัง Leeroy มากขึ้น
Your soul shall be mine!
เพราะเขารู้แล้วว่าเราเป็นเด็ก Leeroy
I am your nightmare.
แต่แบบจะให้เล่นระวังตลอดมันก็ยากอยู่ดีนะ เด็ก Leeroy ถึงเก่ง
Your soul shall suffer! Sorry.
เจอหน้านี่ Your Soul Shall Suffer ก่อนเลย ซอมบี้เราปล่อยได้ เดี๋ยวเขาจะเด็กมาเราจะเฮลไฟแล้วเทิร์นต่อไปเราค่อยดาบอมฆ่าเด็กได้ ไม่เราอาจจะไม่อยากเสียดาร์กบอมไปเพราะเราอยากเอาไปโยนหน้าเขาต้องดูกันแล้วว่าเขาจะเล่นอะไร
Engaging TC-130 Mental Dislocator.
เรามีแค่คอยเดียว เราคงเก็บอาไว้ทำอย่างอื่นแล้วนะ เอา4-3เพื่อดิว2 damage ผมไม่คุ้มเลย ว่าเราจะเอ็มเลยโดน combo
Get in there and fight, maggot!
โดนชิ้นส่วน combo เยอะดี
By the power of Ragnarok!
ปล่อยค่านี้โดยเขาจะยังเคลียร์เอ็มไม่ได้ โอเคเรามี12 damage
Thank you.
ถ้าผมไม่กล้าแท็บ มันแต่งกิ้วอะไรของมันวะ
I have no time for games.
เราไม่แท็บก็ได้มั้งเราแท็บเหลือ12 12ก็จะฆ่าได้ยังไงบ้าง3ตูมกาดมาเป็น8 8 11ว่าไม่น่าได้หรอกเราควรแท็บ เขาดิว9 damage ใน turn เดียวไม่ได้ เพราะเราอยากได้ heal ด้วยแบบ คิดว่า rank season นี้ rank ขึ้นยากกว่าปกติหรือเปล่านิดหน่อยนะ
I've got the beast in my sight. My shield for Argus!
Let none survive.
เมื่อเราจะเล่น safe สุดๆ safe สุดๆ ลูกบอลต้องเข้าหน้าเรา3เราถึงจะมีโอกาสตายได้
Buying or selling.
โอ้เขาได้โซไฟได้ แต่ต้องจั่วให้ได้ฮิวอยู่ดี ถ้าจั่วไม่ได้ฮิวเราก็แพ้อยู่ดี ต้นโซไฟมีโบร Let your dream be dream.
I'll never tell.
We're gonna be rich.
Skill Skill
I have no time for games.
No.
My shield for Argus!
Oh.
How much?
กลับสู่จุดเริ่มต้น แล้วฉันก็ล้มลง
Made to spin.
เมื่อไหร่เราจะจั่วได้ power เราจั่วได้ power เรามี lethal แล้ว power เรา อยู่ไหน
We're gonna be rich.
อ๋อ lethal เราหายไปแล้ว
Who knows what secrets will uncover?
นี่ไง เอา power มา2ใบ
Buying or selling?
ทีเด็ด power เราไม่อยากจั่วแล้วล่ะ ไหนมีอะไรใช้แทนได้บ้าง No no เราจะเอาฮิลเราจะเอาฮิล no เราจะเอาฮิล โอ้บลันเราจะเอาฮิล โอ้บลัน โอ้ แบบ never lucky มาถ้าตะกี้เราได้ power 2ใบไม่ชนะ ใช่ไหม14แบบมันมีโอกาสน้อยมากนะเพราะว่าโอกาสได้คลาสการ์ดมันคูณ4แบบโอกาส2รอบไม่ได้ power over น้อยมากแบบไม่ได้ power ไม่ได้โซไฟ ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งช่วยได้เยอะ เนี่ยจั่วได้ power นะ
Some still funny.
ไม่จะไม่เคลียร์นี่ให้เขาครับบอร์ดที่ได้เพิ่มมากับเสียไปมันพอ น่าจะตีทำบ้าน บ้าน อย่างน้อยเขาไล่หลอดไม่ได้ตราบใดที่เรายังเก็บไอ้ combo ชุดนี้ไว้บนมืออยู่เขาไล่หลอด
Who knows what secrets we'll uncover?
Four ถ้ามันออก3เรายังพิงทับได้แน่โอ้ถ้าเขาแบบไล่อะไรที่มันมี Battle Cry โหดๆนี่หมดกันสุดๆแต่เราไม่ใช้ Demon Rat ค่ายนี่ตัวเดียวอยู่แล้ว คือดูเขา tap เอา tap เอาเราจั่วไม่ได้ power เลยที Give me power Give me power More power โอ้ยเล่นเด็กนี่ทำให้
That belongs in a museum.
Power Lethal รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ผมเบื่อจะนับแล้ว เอ้ย นั่น Lethal ด้วยวะ นั่นจะไม่ Lethal นั่นอีกนิด Lethal หรือว่าเราจะเก็บเซตนี้ไม่ใช้คู่กับ Power ดีมันจะเราจะ burst ได้ตั้งแต่เท่าไหร่เราจะ burst ได้24ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Get in there and fight, maggot!
ทำแบบนี้ดีกว่า
I'm almost out of cards! I'm out of cards!
ตาหน้าเขาโดนหนึ่ง I need power right now. โอ้ใบนั้นน่ะไม่ใช้ power ไม่ได้ โอ้ยจั่วไม่ได้ power อีก มันมี1ใน3จั่วได้ power เทิร์นหน้า ชนะนี่หว่าเขาโดน3ป่ะตะกี้
I've got the beast in my sight.
สรุปว่าเราไม่ต้องใช้ power ชนะ
I'm almost out of cards.
Leeroy!
You win this time.
Let's do this. ถ้าจะเลิกแบบเลิกไปเลยนี่ต้องได้สัก30 20อย่างเงี้ยเลิกไปเลยแล้วอาจจะ ไม่ตกไปเจอไอ้นั่น เราเจอไทยไม่ได้ไทยเล่นอยู่ EU เราเล่นอยู่
Gul'dan
NA
versus Jaina.
You asked for it.
Your soul shall be mine!
เราจะไม่เก็บอวส แบบถ้าเราเจอไอ้ หลายๆอย่างมันจะเอาไปเทรดอะไรไม่ได้
I am
เนี่ยแบบนี้เราไม่อยากลงอูสไปโดนฆ่า
Job's done.
เมกเมด เด็กนี้สู้อาโกยากยากมาก
I'll show them. I'll show them all!
ฮะเมกเมดจะใส่แมสแซนทิสละ แนวไหน
Who knows what secrets will uncover?
หรือเป็นเทมโปเมด เทมโปนะไม่ใช่เมกนะไอ้นี่น่าจะเอามาเล่นในแอนโทเฉย เมกเมดไม่ค่อยใส่แมสนะ ห้ามเล่นเวทแล้วเขาเพิ่งลงตัวมี spell damage มาแล้วก็ห้ามเขาเล่นเวทนะครับว่า
I serve the Fire Lord.
จะ trade เลยเหรออ๋อ เราไม่ลงเราไม่เล่นเวลเชอร์เพราะเขาเคลียร์เวลเชอร์ได้ ง่ายๆว่าเราจะ tap อยู่ดี ต่อให้เลือดเราต่ำแล้วเถอะ โอเค เดรคค่ายากๆหนึ่งตัว ถ้า ไอ้ใบที่อยู่ใน Mad Scientist เป็น counterspell เราแพ้ หรือไม่ก็ถ้าเราเดาถ้าจริงๆถ้ามันเป็น counterspell เราก็ยังไม่แพ้หรอกต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเดาผิดเราแพ้นะ เราต้องเดาถูกเท่านั้น Holy shit แบบนี้ไม่ดีแล้วล่ะ
My shield for Argus! My shield for Argus!
Oh no. Oh no. That doesn't feel good. That feel good.
Into the breach! I've got the beast in my sight.
ฮ่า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  โยนไฟบอลสองใบมาที่หน้าแล้ว ผมว่าประเด็นจริงๆคือเราจะ รีบเรโนหรือเปล่า เราจะเรโนเมื่อไหร่
I serve the Fire Lord. I serve the Fire Lord.
เพราะถ้าเราเรโนเราไล่เวท turn ที่เราเรโนไม่ได้ อะไรไม่รู้ผมว่าเราเรโน turn นี่แหละครับป้า
Gotcha. Gonna be rich.
เราเรโนมัน turn นี้แหละ
Show them no mercy.
No mercy.
How much?
ผมกลัวเขาได้ Entro Stealth จัง ถ้าเขา Entro Stealth เราแก้ได้เนี่ยเรามี Black Hole and it's a black hole.
Not on my watch.
ว่าเกมนี้เราไม่ต้องใช้ Leeroy เพื่อชนะเกมได้ งั้นเราจะทำแบบนี้ไป
Leroy! Time's up.
คอมโบเจ้าเก่า อามาสไม่ใช่ไม่มีไอดีที่แบบ Rank สูงๆเยอะแบบ ผมจำได้ว่าอามาสส่วนมากคนมีทีมจะ Rank สูงไงแบบ หลายหัวมากกว่าแบบเรื่องคิด deck อะไรแบบนี้ คิด deck อ่าน meta ทำคนเดียวยาก ทำ stat คนมีทีมจะได้เปรียบ ผมเห็นอามาสแบบอยู่3อยู่4กับทุกซีซั่น เมื่อไหร่เราจะได้อะไรดีๆมาให้ก๊อปนะ
For the Dragon Queen!
ถ้าเรา save Leeroy ไว้นี่เรามีรีต่อไปแล้ว ฝาก
Wanted, dead or alive.
เขาใช้แอนโทหรือยัง มันจะรู้มันตอนนี้แหละ ตุ๊ด ตุ๊ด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 
For the Dragon Queen!
ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โอเค เราได้ spare part ไอ้ spell ได้เลย อ๋อยังไม่ใช่ spell
You require my assistance?
โอ้เขาได้แอนโทก่อนเนาะ
Someday I'll be just like
โอ้เขาจะไล่ spell ได้กี่ใบนะ โอ้เขาได้เอคอฟฟิลด้วย ก็ได้กี่ใบนะ ทำได้ยังไงนะ มันได้ครบฟิลนะ เขายังมีอีกนะเนี่ย เราเลยไม่ได้กรอบและไซฟอนเลยกรอบและไซฟอนเราได้ใบ armor up สิ ก็คิดว่าเขาเล่นเกมนี้เป็นคนเดียว เราก็เล่นเกมนี้เป็น
You require my assistance?
You win this.
Take that. เป็น Spell Slinger ที่ดีนะ